สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับเนาะหลายคนก็ถามมาหลายว่า ที่ไปเฮ็ดบั้งไม้ไผ่ดักปลาหรือว่า อย่างนะไอ้คานยามบั้งเนาะ
บังลั่นคล้ายๆบังลั่นนะครับ
บั้ง คล้ายๆบั้งลั่นนี่ครับผม บั้งไม้ไผ่ดักปลาแม่น้ำโขงครับว่าวิธีการเฮ็ดจังใดแล้วก็ทางในบั้งนี่เอาเหยื่อหยังใส่เพิ่นถาม เฮาบ่ได้ใส่เหยื่อหยังเด้อครับผม ทางในสิเป็นไม้แบบนี้แหละนี่
นี่
นี่ครับไม้แบบนี้ล่ะ แล้วก็
เจาะนะครับ
บั้งไม้ไผ่ก็คือตัดมา
ทะลวง
แล้วก็ทะลวงก่อนเนาะนี่ทะลวงลงไปนี่ครับทะลวงจนสุดพู้นล่ะครับ
ทะลวง แต่ บ่ฮอดสุดท้ายนะจงไว้อันหนึ่ง
จงไว้อันหนึ่ง
อันนี้สิเจาะเป็นรูระบายเวลายกขึ้นน้ำมันไหลออก
น้ำมันจังไหลลงนี่กับทางข้าง
กับขาง เอาทางขางแล้วแต่เขาจะเฮ็ดใหญ่จักหน่อยครับ อันนี้เจาะยังบ่นั่นปานใด
อันภาษาบ้านเฮาเพิ่นฮ้องไม้ไผ่อย่างไหนอาคารอันนี้
ไอ้บ้าน
ไผ่บ้าน ไม้ไผ่บ้านลำใหญ่
แล้วแต่เขาได้มาครับไม่ดิบก็ได้ไม่ตายก็ได้ครับ
ได้หมด บ่ระบุครับผมนี่ครับ หลังจาก
นี่ก็ปะให้ใบมันหล่น
เขาฮ้องไม้หูหมานเนาะ
ไม่หูมา
หรือว่ากิ่งไม้หยังก็ได้
ตัดมา ให้ใบมันหล่นแล้วจัง มาวัดเบิ่งว่ามัน นะครับประมาณนี้ครับ ใส่พอดีครับ แล้วก็ยัดเข้าไปแล้วครับ
หลายคนถามว่าทางในใส่เหยื่อหยังบ่ได้ใส่เหยื่อหยังครับ
บ่ได้ใส่ครับ
ใส่แต่กิ่งไม้แบบนี้แหละครับนี่ ใส่ลงไป นี่ละ
เรียบร้อยครับตอนนี้แหละ
นี่แหละครับ
อันนี้เขาจะเอาไปแช่น้ำก่อนเขาต้อง
พอฤดูการใส่นี่คือจะเป็นช่วงฤดูหนาวครับผมช่วงเดือนปลายเดือนตุลากลางเดือนตุลาสินะครับ
เรียบร้อยครับอันนี้
อันนี้เขาคือเตรียมไว้ นี่ครับสังเกตคืออย่าลืมเจาะรูทางใต้ก้น
เจาะหูเจาะปาก
แล้วก็ทะลวงบ้างครับผมถ้ามีสี่ล็อกก็ทะลวงแต่ว่าอันสุดท้าย บางสุดท้ายนี่คือบ่ทะลวงหมดครับจงไว้แล้วก็เจาะรูเพราะว่าถ้าเราทะลวงตัวนี้ปลามันสิออกหมดครับผม แล้วก็เจาะรูระบายน้ำ เวลาเรายกขึ้นมันจัง
ยกขึ้นมันสิเบา
ยกได้เร็วเนาะมันจังเบา นี่
เบิ่งถ้าการใส่วิธีการใส่อีกตัวหนึ่ง
แม่นครับผมแต่มื้อนี้เราสิเอาลงไปแช่น้ำ เพื่อ หนึ่ง
ไปย้ายปลาก่อนมื้อนี้
ให้บั้ง มันบ่แห้งเกินไปนะครับผมเพราะว่าตัดไว้ดนละแช่น้ำไว้ตอนนี้ก็ช่วง
ต้องให้มันจมน้ำ ต้องแช่ให้มันจมน้ำก่อนจังใส่ได้
แม่น
เวลาเราเอาลงไปใส่น้ำมันจังบ่ลอยครับมันจังบ่ฟู
มันจากบ่ฟู จากบ่ฟู ช่วงนี้ก็เฮาสิไปใส่ช่วงเดือนตุลาพุ่นแหละเนาะแต่ตอนนี้ก็เพิ่งปลายเดือนสิงหาครับแต่สิเอาบั้งลงแช่ไว้
ย้ายปลาก่อนปะ
แล้วก็ตอนนี้มา
เอาแยกลงมานำเด้อ
แย่งบ่
เอาแยกลงมานะ
ครับ สิง่ายก็สั่งปลาครับมื้อนี้ ไปครับผมพี่น้องไปเบิ่งนำกัน แต่มื้อนี้ คือมาบอกวิธีการเฮ็ดบั้งให้พี่ให้น้องได้รู้กันครับ เห็นหลายคนถามมาหลายครับผมนี่ครับ อาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งโดยละเอียดแต่ก็ มันก็บ่มีหยังยุ่งยากครับผมแค่เฮาตัดไม้มาแล้วก็ทะลวง ตามที่เชฟคานเพิ่นบอกครับผม ทะลวงลงไปเกือบสุดพุ่นละครับเหลือ ร่องสุดท้ายไว้ร่องหนึ่งแล้วก็เจาะรูระบายน้ำครับผมนี่ครับ ทางในก็ บ่ได้มีเหยื่อหยังครับผมใส่แค่กิ่งไม้เข้าไปนี่ครับผม บั้งปลาหลาด นี่ครับบั้งปลาหลาดที่มาใส่กันกับพี่ตั้มกับพี่ข้านนี่ครับ ใส่กระบอกไม้ไผ่กับดักปลาแม่น้ำโขงครับหรือว่า บั้งปลาหลาดนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวกับตอนการเอาลงแช่น้ำเดี๋ยวถ่ายพี่ให้น้องมึงแต่ตอนนี้ลงไปง่ายกับช่างปลาก่อน ไปครับผม ครับสุ่มเบิ่งก่อนครับผมโดยการโยนก้อนหินแล้วก็ไอ้เหล็กลวดครับผมลวดเป็นคอเกาะครับ เฮาลากมาเรื่อยๆถ้ามีแบบ ไอ้บั้งเก่าหรือว่าบั้งของใส่ปีที่แล้วครับมันก็จะผลพลอยได้ครับผม
เอาอยู่สิครับ
นี่
เสือกมือบ่ โอ้อยู่บ่ อยู่บ่ เด้ต่อ
โอ้ ป้อมที่ใส่ไว้นี่บ่
นี่ครับ
มีทุนไว้อยู่ครับผม
เล่ากับว่าบ่มีเมื่อกี้ เล่าว่า มีแต่เหล้า
ไปครับผมไปเป้าไม้นาครับ บังแรกเป็นยังไงครับ
เงียบเงียบ
เงียบเนาะ อ๋อ
เฮ็ด
นี่ครับเอาลงแช่ไว้น้ำโขงเลย
เอาไหมนี่
อะไร
โอ้มีฮอดปู โยนไปเลย ไปไหนค้านทั้งนะ เงียบ โอ้ครับ ตอนปล่อยเลยซะปล่อยลายไปซื่อนี่ เสือกดีเลย อ๋อ
ขยับไปเลยไปเลย
ครับ
อยู่ในยามนะเป็นบ่
มันมาเอาหมองโซนหินเลย
นี่ครับโอ้เห็ดก้อนหินไว้นี่คือไม้บั้งบ่
ให้มันจมเลย
ห่วงให้มัน
เอาบังที่สองครับผม รุ่น ตบตับตบตับแล้ว ไหน ไหนโอ้ ปลาหลาด ใส่ครับผม โอ
โอ้ my god
้ขอไอ้ข้างก็ถือปลายังไงข้างดำๆฮะ
ตอนนี้เฮีย
บ่
มีโซ่ปลาทู
โอ้เอาไปใส่บ่อปลาได้บ่
ได้
ได้เนาะเออเอา
โอ้ย
นี่
ปลา
เออนีโม่ เออได้การ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ยังคิด
เอา
ลองโตด้วยกัน
สองแต้มแล้ววะนี่โอ้ดีครับนี่ บุ้ยนี่ครับปลาหลาดครับผมสองแต้ม ได้ปลาอันนั้นพร้อมตัวหนึ่ง
กด
ปลากดน้อย นี่ครับปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงครับผมนี่ครับ ใส่ได้การเลยครับใส่สวยเลย เอา
ไม่ใหญ่ปานใด
ยังไม่ใหญ่บันไดเนาะเดี๋ยวเจอที่เด็ดครับผม เอานี่ครับเอาแล้วแล้วก็ปล่อยลงคือเก่าครับผม โอ้ได้ปลานิโมน้ำโขงมาปล่อยลงบ่อแล้วเฮา มาปล่อยลงบ่อปลาหางนกยูงมันบ่กินปลาหางนกยูงบ่ <laughs>
ปลาอะไร
นี่ครับ โอ้ม่วนม่วนม่วนครับผม
ปลาเลยปลาเลยมึงครับ
พ่ออันนี้ปลาอะไร
ปลาบู
ปล่อยมัน
เอาถึงขั้นตอนการยามแล้วครับผมของแท้วันนี้เอา นี่
อุ้ยมัน
อู้รุดเลยบ่ฮะ
ไหล
โอ้
พ่อมันมีอีกอะไร
นี่ครับ โอ้บังละตัวบังละตัวนี่มันก็ได้การแล้วครับนี่ นี่ครับเบิ้งนี่ โอ้ได้การได้การ บังละตัวบังละตัวเลยโอ้ดิ
จะมีไหมถ้ามีโยนมานะ
โอ้ลงมาปรากฏอีกตัวหนึ่งแล้วไปไหนข้ามไปไหนทางนี้
ประมาณครับ
ทางนี้มิดบ่ โอ้
โอ้โอ้
เอา แต้มทางหนานำไปแล้วครับผมนี่
พ่อเดี๋ยวหนูมีกับ
ได้การได้การ
เจ็ดตักน้ำของนั่นเด้ อุ้ยโอ้โหโอ้คาน
ออกบ่ โอ้ ลากมาบ่ทันครับผมโอ้ออกซ้ำ ต้องใส่ความเร็วอีหลีได้เนาะ นี่ครับจะได้ทางหลังไอ้ครับ
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่ โอ้ปลาหลาดคือกันครับผมไอ้ข้าเจ้าอย่าเห็ดปลานิโม่ตายเด้อ <laughs> เพชรกวาดปลานิโม่มาไว้ให้ในนั้นเออนั่นละ โอ้ไอ้ข้างกับปลาหลาดเขาคือกันครับผม เอา ไปบังต่อไปเรื่อยๆครับผม มารุ่นโอ้มาฮอดพี่แล้ว นี่ครับ ปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงครับผม
ตัวนี้บอก ครับ ตัวนี้บอก
โอ้พี่นะหมกหิน
โอ้หน่วยใหญ่เลย
เอาหมกหิน
เว้ย
ตักน้ำตักน้ำตักน้ำ น้ำมาแล้วเร็วๆนี่ครับผลงานเขาปลานีโม่น้ำโขงครับนี่ เดี๋ยวไปใส่บ่อปลาอยู่บ้าน
โอ้เกาะกันเลย
โอ้ส่วนกันแล้วทางผู้ เอา โอ้โหออกโอ้ยตัวไง <laughs> โอ้ออกบ้างแตกไอ้ข้าเลย
เว้ย
โอ้ ตาย ลุบเลย ลุบเลยลุบเลยตัวนี้ออกไป นี่ครับออกไปตัวหนึ่งครับผม รอชมผลงาน
เห็นไหม เฮ้ย มา เอา
เอาป่านนี้ครับ พลาดไปตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นี้
พ่อปลาอะไรออกก็ไม่รู้ คิดตักมันออก
ตัวใหญ่บ่ อู้ นี่ครับ เฝ้าสะอาดครับบางนี้มีก็ปูน้ำครับผม
โยนมาพ่อ
จะได้ไอ้ข้านถึกบ่
กดน้อย
ปรากฏน้อย
พูดน้อยหน่อย
เออครับ
เออ ที่หายไปไหน
อย่างไปเรื่อยๆครับผม
เอาแล้วบ่ เอาออกแล้วบ่
โอ้เหลืองไอ้ห้อยครับผมปรากฏ รายการปรากฏกับเขา
นี่ยังไง
แปลกบ่ คือบวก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 แท้ พูดออกทางพูด <laughs> โอ้ดีได้มาตัวหนึ่งครับผม รุดตัวหนึ่งฟงออกเลย นี่ครับได้ออกมาอีกตัวหนึ่งครับผม มีแต่ปลาหลาดล้วนๆเลยครับผมปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงนี่ครับ มีปลากดเสริมมานำครับปลากดน้อยครับผมเข่าเสริมเนาะปลากดน้อยเนาะ โอ้ บังหลงบ่นี่ เอาที่ ปลอกเงียบกริบครับผม
มันมีไม้อีกคัน
โอ้
บังเป่าวะ
ไม้บอกบางเก่า
ว่างตามบ้างตามที่บ่มีไม้ ไม่บาง
ปลาอะไรปลาปูวะ เรือมันโยกเยกโยกเยกครับผมภาพอาจจะบ่นิ่งปานใด ขออภัยนะครับ วิธีการหาอยู่หากินครับผมตามลำแม่น้ำโขงครับผมนี่ครับ การใส่บั้งครับผมใส่บั้งยามบั้งครับผมนี่ครับ หลายคนก็อาจยังไม่เคยเห็นครับวิธีการหาปลาแบบนี้ครับการใส่กับดักปลาน้ำโขงครับหรือว่าการใส่บั้งครับ ส่วนมากสิ เอาเป็นปลานาดินนะครับผมพวกปลาหลาดปลากระทิงปลากดจะสินะครับสีเขา ครับ นี่ครับปลาพวกจำพวกนี้นะครับสีเขา
ไม่จับยกมามันเลย
นี่ครับ อุ้ยเอา ครับ อยากลงสาวได้ ป้ากล้องตกน้ำ <laughs> นี่ เอามารุ่นโอ้บางนี่บางสัน อู้ สองครับผม
สาม
สามคุณนะ โอ้ยบางสันกับธรรมดาครับผมนี่ อาจารย์ครับผม นี่ครับ สามโตครับสามแต้มบรรจุเลยรอบนี้ มาอย่ามาตอดตีนกันได้นี่
พ่อกระปูทางนู้นมีไหม
ยังไม่มี เอาครับ โอเคครับผม เอาอันนี้ครับผม โอ้บางนี้บางยาวหนารุ่นครับ โอ้มาแล้วสองสาม โอ้โหสี่ครับผมปรากฏแถมมาอีกหนึ่ง แน่นอนแน่นอนนี่ครับเบิ้งคุณนะ
พ่อ
มีปูอยู่เพชร
มีปูไหม
มี
โอ้
ไม่มีแน่นะ
มี มานี่
<laughs> สามสี่ตัวครับผมย้อนไปเลยย้อนไปเลยขามไปเลย อ่ะเอ็ด
มีบ่ครับ
ตัว
หนาวเวียเข้าเนาะ
เอาสี่แต้มครับผมบังเมื่อกี้นี้ เอาครับผมบังต่อไปครับมาลุ้นกันครับผม คืออยู่ได้บ้างละโตละโตก็ได้การอยู่ นี่ครับ
โอ้มี
รอบนี้เป้าสะอาดครับรอบนี้ <laughs> รอบนี้เป้าสะอาดครับ
พ่อเป็นมือ
เป้าสะอาดเป้าสะอาดรอบนี้
พ่อเพชรลื่นล้ม
เออล้มเดียว
แต่มันเปื้อนกางเกงเลยนะ
เออก็สร้างเลยก็ซักเอา
<laughs> เอาชมต่อไปเรื่อยๆครับไปได้ครับถือจักตัวเมื่อกี้นี้โบถือเนาะเมื่อกี้นี้
โอ้ย
บรรยากาศลมเย็นๆครับ แม่น้ำโขง บ้านอาสามารถครับ จังหวัดนครพนมครับผมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
ไป
นี่ครับ
อุ้ยมีปลาปักเป้าน้อยด้วย
เพชรเก็บไว้เด้อปลาปักเป้าเด้ออย่าให้มันตายเด้อเพชรเด้อ
ตัวน้อย
เอาไปใส่อ่างปลา มิดครับบางนี้
อ้าวพ่อแล้วตู้กระจกพ่อเอามาแล้วเหรอ
เอาปลานีโมน้ำโขงลงมาไว้ก่อน
นี่
นีโมน้ำโขง
โอ้ยน่ารักมากเลย
โอ้ยน้ำโขงสะออนสีน้ำโขงขนาด มันปักได้เพชรเอ้ยอย่าเหยียบเด้
ตัวอะไร อ่ะ หมาตาย
<laughs> บ่แม่นแบ้บ่เพชร
มันเกี่ยวกันขึ้นมาพร้อม
<laughs>
สีฟ้า
หมดหรือยัง
โอ้ยออกซ้ำตัวบักไง เอ้า เรือให้รุ่นอยู่บ่อันนี้เรือตัวหนึ่งตัวใหญ่ออกซ้ำ
โอ้ก็ลบบัง
โอ้ยวะ เสียดายครับเสียดาย ออกซ้ำบางไง ทางหลังมิดบ่อยค่ะทางหลัง มิดจิรีเนาะ เอาได้รุ่นพ่อทางหนาเนี่ยครับผมได้ครับ เมื่อเราบอก
สองมัดยุกซ่าเนาะ มันจะย่องขึ้นสูงอะไรอันบางเทื่อ บังมันกิ้งลงไปไกลมันหลุดเงือกเงือกกลึกกลึกกลึกอยู่ มันเอาตื้นมันก็ออกก้อนเลย ลงต่ำ
เอาช็อตสุดท้ายแล้วครับมื้อนี้สิมานบ่ โอ้มิดครับบางท้ายมื้อนี้ เอาพอได้แก้ครับผมพอได้ปิ้ง 7-8 โตอยู่ครับผมพอได้ต้มสม ปลากระทิง ไปได้ทานมิดบ่ โอ้มิดครับผม ได้แต่ปลานิโม่เด้อได้การปลานิโม่ มาใส่กระซังปลาอันบ่อปลาเฮา นี่ครับนี่ปลานิโม่น้ำโขง <laughs> มานอยู่ครับมื้อนี้มานอยู่พอได้ต้มแซ่บหม้อหนึ่งอยู่ครับผม ต้องอากาศหนาวๆบ่อยตั้มมันจะเข้าดี โอ้มือใดหนาวๆมาโลดบ่าทีนี้ครับ น้าเสียงเราเอาอย่างลงมาใส่กระชังฮะ <laughs> อ้าวยังมีบังหลงอยู่คืออยู่ว่าบังนี่เบิ่งดูเบิ่งกัน มีดบอกดีได้มาตัวหนึ่งครับผม เด้ นี่ครับโอ้ปลากระทิงยักษ์ นี่ ปลากระทิงหรือว่าปลาหลาดครับผมนี่
ได้บัวเหนียว
โอ้มีปลานิโมมาอีกตัวหนึ่ง เด้ ได้กลางครับ
อยู่ทางนี้ก็มี
นี่ครับ ปลานิโมมาอีกตัวหนึ่ง ปลานิโมน้ำโขงครับ ภาษาบ้านเฮาห้องปลาอย่างนะ
เงี้ย
ปลาเหี่ยวเหี้ย ครับ ครับบรรยากาศ น้ำโขงยามแรงๆครับผม หาอยู่หากินครับ
ปูเต็มเลย
ตามวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมบ้านอยู่ใกล้น้ำโขงก็หากินกับน้ำโขงครับผมครับ บ้านอยู่ในป่าอยู่ในห้วยก็หาเห็ดหาหน่อไม้ไปครับวิธีการเป็นอยู่อีสานบ้านเฮาครับผม ใกล้แหล่งน้ำก็หาปลาน้ำครับผมหาปลาในน้ำในหยังจังซี่นะครับ โอ้ มาอีกตัวครับผม
เกือบออกด้ามเมื่อกี้นี่
โอ้อยู่ไหวทาน
หางโอ้หางแค่มือ
บ่ โอ้
มันมีไหมนี่
ถ้าดึงเป็นพยักพยักขึ้นนี่เรียบร้อยอะเนาะถ้าโบดึงพวดขึ้นเทื่อเดียวนี่ ได้การได้การครับผมมานอยู่ครับ ต้องเจอเมนูพี่คานแล้วนี่ ต้มยังไงคานต้มใส่ผักสะแงงบ่ โอ้คักเลยครับเสร็จ
คักเลยมันต้ม
ใส่หม้อไฟบ่
เอาเลย
ใส่กะเพราพร้อมโอ้
อันนี้ใส่ต้มใส่หม้อไฟเลย
กะเพราโคตรโคตรแตก
เออแม่ใส่หม้อไฟมันฟดอยู่ตลอดนะ
โอ้มันท้ายสุดระบบตัวนี้
มาแล้วครับมาแล้ว มีรุ่นมีรุ่น มีรุ่นแล้ว ดีหนึ่งตัว
บ่ได้เลย
โอ้มันหมักบังยาว
โอ้สังเกตเนาะบางยาวปลาใหญ่สีขาว
บังยาวบาง
นี่ โอ้คักๆนี่ครับเบิ้งอ๋อมีตัวอ้วนๆครับผมเบิ้งเนี่ยผู้
โอ้ย
โอ้ธรรมดา อ๋อ
พ่อถ้าปวดฉี่
ได้การได้การ นี่ครับอ๋อตัวแบบพี่ ซ้ำนี่ครับเบิ้งมือผม2 นิ้วนี่
เมื่อมันบอก
ใหญ่ขนาดเลย
ยามมาสิเบิด
เขาก็ยืนฉี่เลย
ไม่
จะอายทำไมคนตั้งเยอะ
มีแถมอีก
มีแถมอีกอยู่
ไม่เห็นมุดจิ
เอา
เงียบ
บ่
นี่มันก็
เอาเงียบครับตัวนี้น้ำกับบ่ไหลดี มีเสย
นี่
<laughs> โอ้
อ๋อดูถูกมันแท้
โอ้ มีเสย แน่นอนแน่นอน
พ่อก็ปวดฉี่เยอะ
ครับ ได้การได้การครับผม
มีแถมเนาะ
มีแถมพร้อม
ชนะชนะเซ็ตชนะ
ไปครับผมมานี้กลับเข้าฝั่งครับ ไปที่เสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้ มานครับมื้อนี้นี่ครับ นี่ <laughs> มานอยู่บ่
11ไฮโล
11 11 11
มาอยู่บ่11บัดใต้มีงานศพได
โอ้ใหญ่ยาวบ่เฮ็ด
เอา แล้วคุณยาย่าบ่เห็นเลย
<laughs> เขาฟังครับผมเขาฟังมาที่นี่นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็เอาเรือมาจอดฝั่งแล้วครับผมกำลังเก็บปลาเก็บอย่างกันครับ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงครับผม บ้านอาสมาศครับ ตำบลอาสมาศอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปนับแต้มกันบนบกครับผมเดี๋ยวขึ้นไปนับกันทั้งเครื่องก่อน โอ้น้ำบังเลนแล้ว น้ำเขาเล่นกล้องแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับ ผลงานเมื่อนี้ครับผม ได้อยู่หวังโลกว่าน้อยค่ะเนาะ พอได้กินครับเบิ่งอู้ใหญ่อยู่เลยครับนี่โตละ2 นิ้ว2 นิ้วครับผมขนาดว่านิ้วผมใหญ่ๆนี่ โอ้โห โอ้ยต้มสมครับแต่พอจะแยง ไปจาน ตลาดถึกบ้างนี่ครับนี่ โอ้ได้อีกกระปูน้อย นี่ครับ รายการครับผม อันนี้
อ๋อนั่น
มีแต่รุ่นใหญ่วะ
ใช่ไหม
โอ เคครับเอา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับวันเสาร์เสาร์หน้าครับ เจอกันครับ พานคาน กับร้านพี่ตั้มครับผมมื้อนี้ นี่ครับ
เนาะ